สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทู ที บ้านบ้านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคน มาทำการสตาร์ทรถนะครับ รถจอดนานมากนะครับ นานนานจริงๆครับ ดูมันจะสตาร์ทนานไหมนะครับ นี่ครับจอดนานมาก เพื่อนเชื่อไหมครับทุกคนเชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับอึ๊บ มีรังแตนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ดูแม่ไปไหนนะครับยังมี ลูกอยู่เลยนะครับ แม่แตนไปไหนไม่รู้ ครับจอดนานไหมครับ นานจนแตนทำรังได้นะครับ เดี๋ยวก็จะ เปิดสวิตช์กุญแจเมื่อกี้ผมเปิดไปทีนึงแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เลยอ่า วาล์วมันทำงานไปละนะครับ ผมก็เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ <coughs> ผมก็จะ เปิด ก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ ช่วย ผมจะทำการลองเทสสตาร์ทดูนะครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขยับ กล้องก่อน กี่ทีนะครับมันจะติดนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ผมจะดึงโชคนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ โอ้ ก็สองทีติดเลยนะครับ ก็ติดภายในสองทีนะครับโอ้ จอดมาก็นานอยู่นะครับแต่ว่ารอบนี้ ทิ้งไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เพิ่งมาสตาร์ทต่อนะครับ ก็ติดเลยนะครับเออ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผม ผมก็จะพาทุกคนดูครับเทสระบบก่อนนะครับว่า ไฟอะไรติดไหมนะครับผม เดี๋ยวดูควันก่อนก็ได้ครับโอ้โห จอดนานควันจะประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับในกล้องนะครับ ควันมันออกเยอะไหมครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับควันนะครับ ผมขอเทสระบบก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเลี้ยวซ้ายติดไหมครับ อ่า ออกไปเลี้ยวซ้ายติดนะครับอืม ด้านหน้าติดนะครับ ด้านหลังติดนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไฟเลี้ยวขวาดูนะครับ อ่าไฟเลี้ยวขวาติดนะครับ อ่าโอเค ลองดูสวิตช์ไฟหน้าด้วยแล้วกันนะครับ ไฟหน้า อ่านี้ติดนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะไม่ได้เร่ง ปิดนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูไฟเบรกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นไหมนะไฟเบรก นี่ผมกดจากอ่าตรงเท้านะครับ อ่าโอเคติดนะครับ แต่มือต้องขอโทษนะครับพอดีกดไม่ถึงครับ ถ่ายเองนะครับ โอเค ลองเทสไฟหรี่ด้านหลังก่อนนะครับ อ๋อไฟหรี่ด้านหลังติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเทสเพื่อนๆดูจะวิ่งดูหน่อยแต่ก็ เอ่อ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่ายางสภาพไม่ดีแล้วนะครับ เพราะผม เปลี่ยนติดรถมาก็ โอ้นานนะครับ เกือบสิบปีแล้วมั้งครับยังไม่ได้เปลี่ยนรถจอดอย่างเดียวดูครับสภาพยางครับ แตกลายหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็กางเกงในไม่มีนะครับเพราะว่า ผมได้ใช้ อ่า เป็นท่อ พี ดี เค ของ เค อาร์ นะครับมาใส่ดัดแปลงใส่นะครับ แล้วก็มันก็ปลายท่อก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ โอเคนะครับ